กระทะร้อนแล้วนี่โอ้ยทักทายทุกคนสวัสดีสวัสดีวันนี้เราเข้าครัวทำผัดไทย <laughs> ผัดไทยซึ่งไม่ได้แบบทำนานมากทุกคนวันนี้ไปตรวจร่างกายประจำปีมาเนาะเจาะเลือดตรวจนู่นตรวจฉี่ตรวจอะไรทุกอย่าง <laughs> ก็คือโอเคผ่าน <laughs> ผ่านเนาะทุกคนผ่านไปอีกปีหนึ่งเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันโอเควันนี้เดี๋ยวเราลงมือทำผัดไทยเดี๋ยวอยากจะบอกว่าน้ำซอสผัดไทยเราทำเองทุกคน
ครับ
น้ำซอสผัดไทยเป็นน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวน้ำมะขาม ซอสมะเขือเทศ น้ำปลาแล้วก็หัวหอมเจียว แล้วก็พริกป่นแม่ใส่ในนี้แล้วก็เคี่ยวไปจนได้ประมาณนี้เลยเป็นน้ำซอสผัดไทยเนาะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย เป็นกุ้งมีแค่นี้ทุกคนจริงๆไม่ใส่ก็ได้จ้ะมีไข่มีถั่ว
ขั่ว
บดถั่วคั่ว
ต้นหอม
เราไม่ มีกุ้ยช่ายเนาะทุกคนเราก็ใส่ ต้นหอมถั่วงอกจ้ะทุกคน ส่วนนี้เป็นเส้นจ้ะเส้นก็นุ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไป ทำผัดไทยกันทำทีเดียวเลยได้4 จานเลยทุกคนอ่ะไป โอเคอันนี้เป็นน้ำมันหอมเจียวทุกคน เป็นน้ำมันหอมเจียว แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำมัน ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราทำเยอะนะทุกคน ประมาณนี้แล้วโอ้ยไม่มีเต้าหู้นะทุกคน อ่ะ อุ้ยลืมลวกกุ้ง ใส่เส้นไปก่อนนะ ลืมผัดกุ้งไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยผัด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราผัดให้เส้นมันนุ่มนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาดูขั้นตอนใหม่ ทุกคน แม่ขอใส่กุ้งก่อนนะ แม่ลืมกุ้งอ่ะ แป๊บนึง
ได้แล้วทุกคน
กุ้งจ้ะ โอ้ยมันเลนหนีเนาะ โอเคเดี๋ยวเราใส่
Jag vill inte receptionen vill du boka först med tid?
เห็นแล้ว
Ja, men det spelar ingen roll.
เอาจับกระทะให้หน่อย
ก็หอม
หอมไหม ได้ประมาณนี้แล้วทุกคน เราใส่ไข่ละ
ครับ โอ้
ต้องเอาขึ้นนิดนึง เลื่อนกระทะ
Ja.
รอแป๊บหนึ่งจะให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงจ้ะ
That's on you.
มันจะเยอะหน่อยมันก็จะเซ็ตตัวยากนิดหนึ่งทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
ครับ ไม่เป็นไร
ต้องเอาขึ้นอย่างเงี้ยให้มันไปทั่วๆ
Jag tror att man lerนิดนึงเล่นนิดนึง เล่น
แม่เล่นเหรอ
เล่น
เลน
เล่นมัน
อะไรอะ
นี่
มันเลน
นี่มันเล่นต้องเล่น Flytta på den litt.
อีหยังหยอง <laughs> แม่ก็ยืนว่าหยองมันอะไรมันแลน
Jag vet inte.
มันแลน
Lenny.
มันแลนหนี
Jag sa ju det!
เอ้ามันแลนหนีมันเป็นภาษาอีสานเนาะ
Ja.
ก็บ่ฮู้ว่าเล็กสิเว้าอีสานหรือเว้าไทยเนาะ
Lenny. Lenny.
เออ
เล่นมาจากไหนมา
ไม่รู้ ดอกหยองเอ้ยเอาทุกคนแบบนี้จ้ะ
ได้แล้วปะจริง
ได้บ่ได้ก็ได้จ้า
อือฮึ
นี่ละทุกคน
อืม
ประมาณนี้
อือฮึ
อุ้ย น่ากินอยู่เด้อล่ะ
น่ากินหอมด้วย
เอออเล็กดูเส้นมันได้หรือยังอุ้ยเสียดายไข่ตก
Jag kommer ifrån. Arbeta ifrån.
เส้นสวยมาก ซิมนี่ซิมซิม
Skulle du smaka eller? Det kommer ramla, det kommer ramla.
เดี๋ยวให้เล็กชิมก่อนนะ เอาอะไรเพิ่ม
Mm.
อร่อยแล้ว
Ja.
อร่อยแล้ว มีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวเรียบร้อย
มีทุกอย่าง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราใส่ ไม่มีกุ้ยช่ายใช่ไหมใส่ต้นหอม <laughs> ใส่ไปไม่เป็นไร
ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไป
ก็กุ้ง
ทุกอย่าง
จับกระทะ
แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ถั่ว
ใส่จาน ถั่ว
ใส่จานแล้วก็ราดถั่ว ถั่วไม่คลุกแบบนี้
ไม่คลุกครับ
แต่คลุกได้ใช่ไหม
ใช่ เราทำเยอะมันก็ดูไม่น่ากินเท่าไหร่เดี๋ยวทุกคนแต่ว่ามันก็น่าจะอร่อยได้อยู่นะทุกคน
อืม
อ่ะรอแป๊บหนึ่งจ้า
ครับ
เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนผัดไทยของเราเนาะนี่ สวยๆเลยจ้ะอ่ะไปจัดเสิร์ฟจ้า ใครเอาอีกบอกแม่ด้วย ขอหยิบเส้นก่อนนะทุกคนเพราะว่าไข่กับไอ้นี่มัน อยู่ข้างล่างอยู่ ใครเอามากเอาน้อยบอกแม่ได้นี่เด้อ
<laughs> Ja.
ไข่ กุ้ง
Oh.
อุ้ยสีเขียวนี่ไม่ต้องให้อเล็ก กุ้ง ไหนอีก อันนี้ของ พ่อ มะนาว ก็ถั่ว <laughs> ถั่วทำไมดำจังหยอง แมทธิวมันไม่เอามะนาวดูละอันนี้ของแม่ ใส่ต้นหอมนะทุกคนไม่ใช่อะไรนะ อ่ะลืมใส่ถั่ว ให้แมทธิว โอ้ถั่วแม่คั่วทำไมดำจังไงหยองเอ้ย นี่ ของงอก
คุณครับ
โอเคทุกคนกินผัดไทยกันปะ มันยังเอาไม่ได้ เอาส้อมกับช้อนมาใครจะเอา
Jag tar den här jag fick ingen. <laughs>
แม่หั่นได้3ลูกหนึ่ง ถ้าใส่มะนาวด้วยอ่ะมันจะหอม ไม่เป็นไรแบ่งกัน แต่ก็มีอีกถ้าจะเอา ไปกินข้าวทุกคน เอากินไงคะทุกคนกินค่ะผัดไทย
สบายดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีอีหลีทุกคน
เออไป กิน
กินเลย
เออถ้าใส่ไอ้บีบมะนาวหน่อยมันก็จะแบบรสชาติก็จะได้อีกเพิ่มขึ้น แล้วแต่
ไม่
ทำไมต้อง mix มา
ได้มะนาว
แบ่งกันนะเล็กมันเอาไม่หมดหรอก
ต้อง
ต้องบีบมะนาวก่อน หรือไม่ต้องบีบก็กินอย่างนั้นเพราะมันมีน้ำมะขามเปียกแล้ว
นี่ต้อง mix ใช่ไหม
มีถั่ว คลุกไปเลยคลุกด้วยกัน ไทยสไตล์เขาก็เอา <laughs> มะนาวเพิ่มนิดหน่อยแต่เราไม่จำเป็นนะครับ
Mixa allt.
Din tallriken bestämmer själv.
Ja, jag mixar helt.
เอ้ยวันนี้สดมา ได้บ่
เอากินโหลดกินโหลด Han ringer to ganger, eller det? Den nummer.
นี่
โอเค
Har du gjort det?
Nej, det är bara höra tut tut, det är nog på det.
โอ้
เอามา
อร่อยมาก
แซ่บไปดีทุกคน ไม่โกหก พูดความจริง
To ganger.
อ้าว
Ja, då ringer de inte mig för att de inte får svara.
Nej, jag gör ingenting.
โอ้อร่อยจริง
อืมอร่อยมาก หอมถั่ว <laughs> กินไปจ้าทุกคน จับว่าแซ่บก็กินไป แต่ว่าอันนี้ถือว่าแซ่บจ้ะ <laughs> เส้นนุ่มด้วย จริงไม่ต้องเอากุ้งก็ได้เนาะ เพราะว่าไข่มีเยอะ
ต้องเอา
ต้องเอาเหรอ
อืม
โอ้ครับ
อ่ะ กุ้ง
อืมนี่นานมากทุกคน นานมากไม่ได้กิน
อืม ไม่คิดอยากนะไม่คิดอยากกินไงหนู
อืมเข้าใจ
อืม
Så gott.
อืม
อืม วันนี้ถามแม่ว่าจะกินอะไร แม่ก็พูดผัดไทย ดีใจมากเพราะไม่ได้กินนาน
อืม
นี่เป็นอาหารที่ เพื่อนแมทธิวชอบกิน
เหรอ เพื่อนไม่เคยชอบกินผัดไทยเหรอ
เขาก็มาพูดว่า อ๋อผมกินอาหารไทยเมื่อวาน
อืม
ผมก็ถามกินอะไรผัดไทย
เหรอ
ไม่กินจำผิดครับแมวทุกคน
<laughs> กินวันละนิดเนี่ยไม่ได้กินเยอะ
ครับ
แมทธิวก็ไม่กินทุกคน กินไอติม
ครับต้องกินอะไรเพราะว่ามันร้อน
แล้วก็เพราะว่ามี ร้อนในทุกคน
อืม
ก็ต้องกินอะไรเย็นๆ
อืม
มันชื่อร้อนในทุกคนแต่ว่าไม่ต้องกินอะไรร้อน
ต้องกินเย็นๆ
อืม
อืม
ครับ ไอติมหรือโยเกิร์ตมั้ง
อืม
อีสหรือโยเกิร์ต
อืมกินได้ อืม อร่อยใช้ได้ทุกคน งวดนี้ทำซอสได้อร่อยนะทุกคน คือแม่ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกทุกคนก็คือ เจียวหอมแดงใช่ไหม เจียวเลย เจียวเหมือนปกตินั่นแหละ แล้วก็ พอเสร็จหอมแดงก็ มา เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้ออกสีแบบน้ำตาลน่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาใส่ ซอสมะเขือเทศ ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย เพราะว่ามันจะข้นมาก ยิ่งเคี่ยวยิ่งข้นเนี่ยทุกคน ก็เลยทำไป แล้วก็อู้นานอยู่เหมือนกัน20กว่านาทีอะ เฉพาะทำซอสอะทุกคน แล้วทีนี้ก็แม่ก็เติมพริกป่นไป1ช้อน ก็คือไม่อยากให้มันเผ็ดมาก แต่อยากมีรสชาติเผ็ดขึ้นมานิดนึง เติมพริกป่นแล้วก็ เติมหอมเจียวที่เราเจียวลงไปสุดท้าย แล้วก็เสร็จ แค่นั้นเราก็เอามาปรุง ทำผัดไทย
ใช่
นั่นแหละ กินไป
อิ่มไป
แต่ว่าอร่อยจริงวันนี้
อืม
ปริมาณอะไรเราก็ เราไอ้นี่เองกะเองทุกคน ทำไปชิมไป <laughs> ก็ได้ ตามที่บอกจ้ะ ไม่มีเต้าหู้ ไม่มีกุ้งแห้ง ไม่มีกุ้ยช่าย ก็ดัดแปลงเอา ได้ถั่วงอกกับ <laughs> ต้นหอม <laughs> อีกคำหนึ่ง
ถ้าแม่บอกกินข้าว ก็คือกินอาหารใช่ไหม
ก็กินอาหาร
อืม
ก็เอิ้นกินอาหารกินข้าว
เหลือข้าว
ผัดไทย
ผัดไทย
<laughs> งงใช่ไหมล่ะ
งงมากครับ
<laughs> ปะตง
อ้าว
มาเด้อ
ทำไม
ไม่คนไทยเขาเรียกมาเด้อกินข้าวคนอีสานก็เอิ้นมาเด้อกินข้าว
อืมถูกแล้ว
กินหยังก็กินหยังก็ตามมาเด้อกินข้าว
เขา
อืม
เหลือเขา
ผัดไทย
เอา พูดไม่ได้ ที่ดีป่ะ
<laughs> อืม
จะกินหมด
อืม
โล
อันนี้ไปเติมสองรอบ
ก็โล ว่าจะโลไปได้
ไม่ว่า สัญญา
สัญญาจะกินข้าวจะกินผัดไทยหมด
เหรอ
ก็กินข้าวหมด
อืม
กินข้าว
ผัดไทย
ข้าว
ผัดไทย
ข้าว
<laughs> งงเนาะ
งงมาก
ทำไมอ่ะ
ภาษาไทยมันงง
จริงๆเขาไม่เรียกว่ามาเด้อกินอาหารเขาไม่เรียกอย่างนี้ไง
รู้แล้ว
ใช่ไหม มีแต่มาเด้อกินข้าวหั่นนะ
มาเด้อกินข้าว
กินอีหยังก็ตามมาเด้อกินข้าวมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวแมนยู
อืม
แมนยูแต่ว่าเวลาเราจะกินข้าวใช่ไหม ก็มาเด้อกินข้าวหั่นนะ
ภาษาไทยมันงงนี่เลยทุกคน
เออ ไม่มีใครเรียกว่ามาเด้อกินอาหารนั่นนะ แม่นบ่ล่ะ
อืม
มาเด้อกินข้าวอ่ะ
อืม
อืม
รีบ
อืมทุกคน <laughs> แม่บ่อันนี้บ่หมดอเล็กหมดแมทธิวเหลือ ทั้งผุนหมดก่อนหมู่พี่น้องจ๋าแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ นั่นแหละทุกคนจ๋าโดนเถอะนานมากจริงๆนานเป็นปีเลยอ่ะ
แซ่บ
กว่าจะได้ทำ
Fast jättegott om du tar lite lime i också.
อืม
Det är jättegott.
ใช่ก็ใส่มะนาวหน่อยมันจะหอม
มาเด้อกินข้าว
<laughs> เออนั่นแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวพอกันไหมจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bye.